เออเดี๋ยวนะ เออ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนมุมถ่ายอีกแล้ว อ่า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะไม่ได้พบกันนานเลยวันนี้มาในร่างแบบมักเกิลหน้าสดมากคิ้วไม่มีสิวที่บอกว่าพี่คะพี่ใช้อะไรแบบว่าสิวไม่มีเลยพี่แต่งหน้านะคะน้องอะแต่แต่จริงๆพี่มีสิวค่ะคือเอ่อไม่ได้อัพคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้ติดเรื่องเรียนด้วยนะคะต้อง すみませんด้วยนะคะทุกคน <laughs> แต่วันนี้นะคะเราเอ่ออัพคลิปมาพูด พบปะทุกคนนะทุกคนสบายดีไหมคะทุกคนสบายดีนะคะวันนี้เราแบบว่า ไปเจอนะคะเอ่อมีน้องคนหนึ่งในเฟซเขาแชร์เกี่ยวกับ ของกินนะคะและอีฉันก็แบบว่าเป็นคนที่ชอบของกินมากเลยนะคะก็อยากจะมาแท้แท้แท้ช็อกโกแลตนะคะมีสาวกท่านใดนะคะชอบช็อกโกแลตไหมคะแบบว่าแบบเป็นแบบของ Hershey ค่ะเน่ จะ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 โชว์ถูกได้ไหมนี่ นี่ มันมีทั้งหมดอยู่สามรสอันแรกจะเป็นรสรสอะไรอะ รสเด็ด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  Hershey Strawberry and Cream ขนมช็อกโกแลตขาวผสมชิ้นสตรอเบอรี่นะคะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่คือปกของมันแล้วก็ อ่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น Hershey Cookie and Mint อ่ะฮะ ขนมช็อกโกแลตขาวผสมคุกกี้ช็อกโกแลตกลิ่นมิ้นท์ นะคะ นี่ เอ้ย แอะเออแล้วก็ อันนี้นี่คือน่าลองมากแบบเป็น rainbow เลยเหมือนแบบนึกถึงยูนิคอร์นว่า rainbow มันเป็นอะไรอะอืม Hershey นะคะ Sprinkle and Cream นะคะขนมช็อกโกแลตขาวผสมเกรดน้ำตาลค่ะทุกคน เกรดน้ำตาลนี่เห็นไหมแบบวิ่งวับวิ่งวับนี่ ฉันฉันอยากลองขอลองก่อนอ่าอันดับแรกนะคะเราก็จะลองเป็นในตัวของ Hershey Strawberry and Cream นะคะเราจะมาแกะกันนะคะท่านผู้ชมว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นี่แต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 ่ เดี๋ยวเราจะมาลองรสนี้ก่อน อ้ายมันละลายจ้า ติดไปหมดเลยแป๊บนึงนะ อ่ะเราจะใช้แบบ คุณกรรไกรนะคะคุณกรรไกรในการช่วย ถ่ายนี้ดีกว่า เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นรอยรอยบิดที่กินมาเมื่อกี้นะ มีเนื้อ สตรอเบอรี่ อืม มันเป็นแบบกรุบกรับกรุบกรับ กินแล้วเหมือนแบบเม็ดขนมสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่แห้งที่เม็ดเล็กๆแล้วก็อยู่แบบในนี้ กินแล้วแบบได้สัมผัสได้ถึงความหอมนะคะ อืม เฮ้ย อันนี้โอเคใช้ได้อร่อย กลิ่นกลิ่นแรงแอบแรงไปนิดนึงนะ ตบตีกับกล้องแล้วนะ คือแบบว่า <laughs> มันเลื่อนต่ำลงเรื่อยๆ นี่แกอยากกินขนาดนี้เลยใช่ไหมแกถึงกระทั่นแบบว่า แกไม่แพนหน้าฉันแต่แกแบบแพนแบบขนมแทนอะไรเงี้ยฮะไอ้กล้องหืม อืม ต่อไปเป็นรส เป็นรสของ Hershey Cookie and กลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นมิ้นท์นะคะ ไหนลองสิ แน่หน้าตาเหมือนกัน เป็นรูปแบบ ไอศครีมแล้วก็มี Hershey หน้าตาแบบเดียวกันแต่ กลิ่นแรงมากเลย เป็นมิ้นท์ อืม มีไอตัว ไอคุกกี้ช็อกโกแลตอ่ะ มันคือเลยนะช็อกโกแลตคุกกี้อ่ะ เฮ้ยกินแล้วแบบมันเป็น texture แบบกินแล้วเราได้เคี้ยวด้วยอ่ะ มันรู้สึกแบบ ชอบเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันมีแบบ texture ให้เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับมาก กลิ่นมิ้นท์ กลิ่นมิ้นท์โอเค แอบแรงนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยกินอะไรที่มันกลิ่นมันแรงๆด้วยแต่ว่า กินแล้วหอมสดชื่นใจใครที่ชอบมิ้นท์จะต้องชอบมากแน่ๆเลยนะคะ <laughs> ต่อไปเป็นอันสุดท้ายจะเป็นแบบ นี่เป็นเป็นเม็ดเลยนะ เกล็ดน้ำตาล อู้อันนี้สีแบบน่ากินมาก สีแบบเป็นสีขาว ขาวครีมแล้วก็ข้างในแบบจะเป็นเม็ดไอ้ลูกตาล ไอ้เกล็ดน้ำตาลอะที่มันเป็นสีสีมัน rainbow เธอเหมือนมองในก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนยูนิคอร์นเลยว่าฉันจะแปะรูปให้ดูนะ ชิมแป๊บ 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 อืม หวาน หวานวานิลา เฮ้ยชอบ ชอบอันนี้สุดละ ชอบอันนี้ที่สุดละเพราะว่ากลิ่นแรงกว่ากลิ่นแรงน้อยกว่า อ่า อันอื่น อันแรกเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม อันที่สองเป็น มิ้นท์ อันนี้จะเป็นแบบ วานิลา rainbow มี ไอตัวแบบเกล็ดน้ำตาลให้เราเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ ที่พูดมานี้คือไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคือ แค่อยากจะบอกว่าไปหาซื้อกินกันได้ เสียงเครื่องบินนะคะ ทั้งสามอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้คืออร่อยหมด ส่วนตัวชอบอันสุดท้ายก็คือไอ้ครีมใช่ไหม เออ ช็อกโกแลตขาวผสมเกล็ดน้ำตาล sprinkle and cream นะคะ หน้าตาน่ารักที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดสำหรับเรานะคะ ไปหาซื้อกันได้ตามเซเว่นนะคะ อันละสามสิบ เออไฟดับ มาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เอาสำหรับคลิปเมคอัพถัดไปที่เราจะทำนี่ เราขอยังไม่บอกนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ค่ะว่าจะแต่งตัวละครใดต่อไปนะคะ แต่ว่ามีน้องๆเอออยากให้แต่งเป็นหลายตัวละครอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็ขอดูก่อนนะคะ ถ้ามีเวลาเราจะรีบอัพคลิปแน่นอน แล้วก็อ่าไอไอที่คลิปที่เราจะทำไอยอด หนึ่งหมื่น subscribe ใช่ไหม เรามีแผนที่จะทำภายในเดือนหน้าอ่าเราทำไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกนะคะ แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าทุกคนรอหน่อยนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนรอได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ยังอยู่กับเราวันนี้คือ เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่เราไม่ได้อัพคลิปมาเป็นหลายวันแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าเสียใจไปนะคะดิฉันยังเสียใจเลยที่ฉันไม่อัพคลิปเลย แต่วันนี้เราก็แบบเออมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะ ใครมีอะไรคิดถึง หรือว่าอะไรยังไง มีใครได้ดูการ์ตูนเรื่องอะไรวันนี้บ้างไหม จะบอกว่าตอนตอนนี้ติดวันพีซนะคะ แบบว่าคือกำลังไล่ดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดตอนนี้เราอยู่ที่ เพิ่งจะจบซีซั่นของเกาะเดรสโรซานะคะ ระหว่างเอ่อลูฟี่ปะทะกับเดอะฟลามิงโกนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็มันมากๆเลยนะคะ แบบกรี๊ดกราดนั้นนะคะ คลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะที่เซเว่นนะคะ สามสิบสอง บาทอร่อยมาก ใครกินแล้วมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงคุณชอบรสไหนมากที่สุดใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย